กราบสวัสดีมิตรรักแฟน jujija ทุกท่าน กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับผม คุณผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาเปิดกิจกรรม Mystery Doll หรือกิจกรรม CU+8 นั่นเองนะครับ เรามาตามล่าตัว PCU กันนะครับ มันเป็นตัวที่โหดเหี้ยมนะ ซึ่งวันนี้นะครับก็ได้มีเพื่อนของผมนะครับ CGG นะครับได้ส่งเข้ามาให้ผมเปิด 4 ชุดนะครับหรือเป็นเงิน 40,000 บาทนั่นเองต้องขอขอบคุณเต๋า CGG ด้วยนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามเพื่อนผมก็ฝากไปกดติดตามให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลุยใน ID ของ jujija ก่อนนะครับพอเปิด ID จูเสร็จปุ๊บก็ไปเปิด ID ของเพื่อนเลิฟนะครับเต๋า CGG กันเลยนะครับมาดู ID จูก่อนนะครับมาก็เอากล่องใหญ่นี่แหละความเสี่ยงสูงเนี่ยนะครับผมขอแหละไม่ได้ตั๋วดำมานานแล้วนะครับไม่ได้ตั๋วดำมานานแล้วไอ้จูขอแล้วกัน โอเคมา1ตั๋วแล้วผมขอ1คลิก1คลิกผมขอออกเลยได้ไหม1คลิกมา1คลิกโบบะสวยได้แล้ว1ชุด ขออนุญาตรับของรางวัลก่อน1ชุดขออนุญาตรับของรางวัลก่อนนะครับมาโอเค เต็มกราฟจริงว่ะโอเคขอคลิกเดียวโบบะเลยคลิกเดียวโบบะเลยเฮ้ยเอาดีๆโอเคได้มาทั้งหมด2ชุดแล้วครับคุณผู้ชมทางบ้านเกือบแย่เหมือนกันนะครับเราใช้ไปทั้งหมด2ล้านล้าน2ล้านอ่ะ2ล้านแคสหรือตีไป2ชุดผมอาจจะโชคดีมั้งได้ 20,000 นะครับขออนุญาตรับของรางวัลแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะครับมาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่า2ชุดเนี่ยเราจะได้ M มาเท่าไหร่นะครับตอนนี้มีอยู่ 1.5 ล้านล้านนะครับ 1.5 นะครับเราเปิด2ชุดจะได้มาเท่าไหร่โอเคครับคุณผู้ชมเราได้มา32ล้านล้านนะ2ชุดโหเยอะอยู่นะ32ล้านล้านก็ได้อยู่ได้อยู่นะครับมาคนดูจ๋ามานะครับนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องลุ้นนะครับโอกาส 33.33% ทุกอันนะครับทุกอันต้องย้ำว่าทุกอันนะครับอันไหนดีอันไหนคุ้มขออนุญาตให้จุเถอะครับให้จุได้คุ้มกับเขาบ้างนะครับโอเค111ขอให้จุได้คุ้มกับเขาหน่อยไปจ้ะมาโอเคได้อันนี้2ใบเลยโอเค มาครับคุณผู้ชมการ์ดอาจจะไม่ได้เยอะนะครับแต่ก็ได้นะครับมาเริ่มกันที่ใบนี้ก่อนครับ OVR 102 นะครับ5ถึง8นะครับ102 5ถึง8มันจะลั่นมันก็ต้องลั่นตั้งแต่ใบนี้แหละ นะครับคนเรามันมีโอกาสเราต้องเฮ็ดในสิ่งที่เสือ เสือในสิ่งที่เฮ็ด ไปจ้ะ เอ้ย24 EP กระตุกอีกแล้ว ใครอะเอาบวก8ไปก่อนไป เออ ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเมื่อกี้มันก็ผมก็หวังแหละแต่ว่ามันหวังไม่ได้ละไม่เป็นไรครับมา เรามาโฟกัสกับปัจจุบัน นะครับมา2ใบ นะครับ5ถึง8 OVR 108นะครับไม่เอา5ไม่เอา6ไม่เอา7ขอเป็น8เลยแล้วก็เป็น PCU ด้วย นะครับเราจะร่ำรวยกันโดยไม่รู้ตัว อาจจะเป็นได้ นะครับอาจจะเป็นได้ เฮ้ย24 EP อีกแล้วอังกฤษโกโอ อพิกฟอร์ดบวก8ไปก่อนอะ มันเริ่มแปลกๆครับคนดูมันผมว่ามันแปลกๆเอาดีๆสิเอาดีๆสิไหนๆไฟพุ่งมาแล้วเอาแบบว่าพุ่งฉิวไป8เลยปีใหม่ๆปีใหม่ๆปีใหม่ๆ ปีใหม่ๆปีใหม่ๆมาโอ้อีกแล้ว ใครอะ แจ็คสันบวก8ไป คุณผู้ชมครับ ยิ่งทำแบบนี้จุยิ่งคับแค้นใจ ผมยิ่งคับแค้นใจ ยังไม่เห็น8สักใบคุณผู้ชม สาธุสาธุอามิตรพุทธอามิตรพุทธอามิตรพุทธ จงดลบันดาล CU บวก8 CU บวก8 CU บวก8ให้จุได้เฉิดฉายบนโลกของ FC Online ขอเถอะครับ CU มา UT ใครอะ เอาบวก8ไปก่อน คุณผู้ชมครับ ไอจูเริ่มไม่ไหวกับกิจนี้แล้วว่ะ ไอจูพูดตามตรงเนี่ย ผมเปิดมาผมยังไม่เห็น8สักใบเลย ตอนเนี้ย ไม่ไหวแล้วคนดู เอาวะ มันจะลั่นก็ลั่นใบนี้แหละวะ ต้องเอาแล้วใบนี้ ขอญาตวะ ใบนี้วะ โชว์ลั่น โชว์ลั่นให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ดูหน่อย CU อังกฤษ CM เฮ้ย ใครบวก8ไปก่อน คุณผู้ชมครับ มันเหมือนกับว่าบุญมีแต่กำบังยังไงก็ไม่รู้ นะครับมันเหมือนบุญมีแต่กำบังยังไงก็ไม่รู้นะครับไม่อ่ะมันผมยังไม่เห็นบวก8เลยอ่ะคราวนี้แหละผมจะได้เห็นแล้วเพราะมันเป็นการ์ดการันตีบวก8ไง แต่ผมขอปีสวยๆได้ไหม ขอ CU ได้ไหม ได้ไหมให้ผมหน่อย นะนี่ผมนั่งอัดคลิปเงียบๆคนเดียวให้ผมเถอะ ให้ผมเถอะ ให้ผมเถอะ CU บวก8ให้ผมเถอะครับ ผมขอร้อง โอ้โห โอ้โห อือหือ โอ้โห คุณผู้ชมครับ ครั้งแล้ว ครั้งเล่า เราก็ยังไม่ได้พิชิต CU บวก8สักที ขอเถอะ นี่แหละ คือปี CU บวก8ที่จะทำให้เกม FC Online สั่นสะเทือน นี่คือ CU บวก8ที่จะ ทำให้เราได้เฉิดฉายครับ จุ๊บมัว มา CU CU โอ้โห โอ้โห แอะแฮะโอ้โห คุณผู้ชมครับ นี่คือ4ใบสุดท้าย ที่จะมาขยี้ใจ สำหรับกิจ CU นี้ นี่คือ4ใบสุดท้ายครับ ผมขอให้ตัวผมโชคดี ขอให้ผมเป็นคนที่โชคดี และขอให้ผมเป็นคนที่โชคดีครับ ไปครับ CU มาให้เห็นก่อนได้ไหม CU มาก่อน อังกฤษ LW เชลซีบวก8ไปก่อน คุณผู้ชมครับ ผมก็ยังลบล้างอาถรรพ์ไม่ได้ ก็ยังคงเป็นบวก7อยู่แล้วผมอาศัยที่เผลอไป นี่แหละผมอาศัยที่เผลอไปขอ CU ช่ำๆ CU สวยๆMDL ใครอะ ปูโยบวก8คุณผู้ชมครับ2ใบสุดท้าย นี่คือ2ใบสุดท้าย ที่จะทำให้ jujija เฉิดฉาย ขออย่างเดียวครับ ขอเป็นปี CU ผมขอเถอะครับ ขอ CU มาเพื่อ บึ้มบั้มซัมเบ้ และแมวผมมาละพี่หยองกดให้พ่อหน่อย ปึ๊บ เฮ้ย กดให้พ่อหน่อยลูก เดี๋ยวจีเดี๋ยวสิเดี๋ยวพ่อให้กดก็กดนะอ่ะกดให้พ่อหน่อยเร็วกดให้พ่อหน่อย ปึ๊บ กดให้พ่อ เร็วสิ กดให้พ่อหน่อยลูก เอาบารมีแมว นี่แหละ ให้แมวกดให้ขอปี CU มาก่อน CU ก่อน CU อังกฤษ CM ใครวะ เจอราร์ดแลมพาร์ดเจอราร์ดแลมพาร์ด โอ้ คุณผู้ชมครับ รอบนี้ รอเมาส์หาย ถ้าเมาส์หาย แปลว่าหมายเฮา หมายเฮา ก็คือเมาส์หาย เพราะเมาส์หาย จะทำให้เราหมายเฮาครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกับกิจกรรมตามล่า CU+8 ครับ มา อ๋อ ลูก้าโมดิตเหรอ ก็เดี๋ยวมาสรุปกันหน่อยละกันคนดูเอ้ยผมรู้สึกว่ามัน ไม่ใช่อ่ะ เอาขายออกไหมเอาตัวแรกอ่ะตลาดโล่งอ่ะว่ากันไป นะครับพอสโค อ่ะโอเคตลาดก็โล่ง ก็สวยก็ว่ากันไป นะครับตัวต่อไป ซาอู ก็ยังมีคนตั้งรับอยู่นะครับโดยรวมๆอ่ะจูได้ประมาณ30ล้านล้านอ่ะ เฉพาะที่เป็นบวก8อ่ะนะ มันได้ประมาณ30ล้านล้านอ่ะอันนี้16อันนี้12ผมไม่ โอเคครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูต่ออีก1 ID นะครับว่าจะลั่นหรือเปล่า นะครับอ่ะไปต่อนะครับขออนุญาตไปต่อเอ้ยโหคลิกเดียวมาว่ะขอคลิกละ1ตั๋วนี่ก็สวยนะ ผมว่า คลิกละ1ตั๋วมันก็จ้าบอยู่นะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยตั๋วดำมาอีกแล้ว เฮ้ย ใช่ปะเนี่ยดูดิ เฮ้ย ขอกดทีละ10ไปก่อนแบบว่าสวยๆไปเลย เฮ้ย เอ้ยเฮ้ยตั๋วดำอีกแล้ว เฮ้ยคนดูตั๋วดำอีกแล้วเนี่ย ดูดิ เฮ้ย นี่แน่ในที่สุดเราก็ได้มาแล้วครับชุดสุดท้ายสวยๆขออนุญาตรับรางวัลชุดสุดท้ายแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะครับ คุณผู้ชมครับเมื่อกี้เรากดไปทั้งหมด 40K นะครับได้มา6กล่องนั่นหมายความว่าเราแบบว่าคุ้มจัดๆนะครับถือว่าเฟี้ยวๆเลยนะเดี๋ยวจูพามาดูเงินหน่อยนะครับตอนนี้มีอยู่18แล้วกันตีไปกลมๆเนาะมีอยู่18นะครับ6ชุดเนี่ยโหบึ้มบั้มเลยดูดิ ขึ้นมาแบบบึ้มบั้มซัมเบ้เลยอะ เฮ้ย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  โอเคครับคุณผู้ชมเมื่อกี้เราก็ได้มาประมาณ 88M นะครับ 6 ชุดนะ 6 ชุดได้ประมาณ88 ล้านนะครับมานะครับขออนุญาตสุ่มใบนี้ก่อนนะครับมีอะไรบ้างมี CU Top 50 นะครับTop Price นะครับหมายถึงน่าจะเป็นเรื่องของราคาหรือเปล่านะฮะแล้วก็มีอันเนี้ยหลายปีอยู่อะ CU 24 EP LD MDL UT แล้วก็อันนี้ CU 24 EP LD MDL มูลค่า 7 ล้านขึ้น อันนี้ 10 ล้านขึ้นนะครับมาทีละใบขอ CU Top 50 ได้ไหม Top Price เนี่ยผมว่ามันต้องมีให้เห็นบ้างเหรอวะเอ้ยเอาดีๆดิบ้านเฮามันกับสำเนียงเฮ้ยเอาดีๆอย่าทำแบบนี้อย่าโอกาสอัตรา 33.33% เท่ากันแต่ยังไม่เห็นท็อป 50 มันเป็นไปได้ยังไงอย่าบอกอย่าเต็มกราฟมาครับคุณผู้ชมทางบ้านณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะครับผมจะทำการสบิจิการ์ดใบนี้นะครับให้เราได้เฉิดฉายกันขออนุญาต 5-8 OVR 102 ก่อนนะครับ3ใบนะครับ3ใบ3ใบไฟเริ่มไหม้สบงนะครับมาครับขออนุญาตคลิกเบาๆนะครับไปทีละหนึ่งเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆเบาๆบางๆไอ้มันทำไมมันเป็นปี 24 EP แล้วมันกระตุกวะใบแรกออเดิร์ฟนะครับใบนี้สิของชิงนะครับต้องขออนุญาตบอกว่าของชิงผมสงสัยมันพูดเยอะไปนะครับสงสัยพูดเยอะไปมึง5 ถึง 8มึงจะไม่มี6 7 8ได้เลยไอ้สัตว์มาครับคุณผู้ชมใบต่อไป6 ถึง 8 OVR 102 เมื่อกี้ jujija อาจจะทำให้ผิดหวังแต่ณบัดนี้ณบัดนาวเราจะไม่ผิดหวังครับขออนุญาต CU บวก8แบบสวยๆเบิ่มเบิ่มบัมบัมโบ๊ะบะโบ๊ะบะหน่อยโอ้กระตุกอย่างนี้24 EP อีกแล้วเฮ้ยใครอะเอาบวก8มาก่อนดิคุณผู้ชมครับตั้งแต่ jujija เปิดกิจมาจุยังไม่เคยเห็นแววตัวเองเลยจนกระทั่งณบัดนี้ผมรู้ละผมไม่ได้ถอดสายจอยเวลาเปิดกิจต้องถอดสายจอยนะครับเป็นไงถอดสายจอยปุ๊บเป็นไงเป็นไงใครอะ คุณผู้ชมครับณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป OVR 108 5ถึง8 8 8 8 ขออนุญาตครับ 6 ใบนี้ จะสร้างชื่อเสียงให้ JujijA Gamer ได้ดังกระหึ่มไปทั่วเอเชีย ดูการ์ดใบนี้ก่อนครับ5ถึง8ขอ CU บวก8ลั่นลั่นโอ้โหกระตุกอย่างนี้อีกแล้ว มันต้องมีสักวันสิวะ มา จุ๊บมัว เอาหน่อยเว้ย โอเค ผมรู้แล้วว่าเราต้องจุ๊บมั่วเราต้องจุ๊บเมาส์ นะครับเราจะใช้ในยามจำเป็น นะครับอันนี้ เราไปเรื่อยๆก่อนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เริ่มมีกลิ่นว่ะ ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมจุจะไม่ย่อท้อ จุจะไม่ย่อท้อต่อโชคชะตา และนี่คือ CU สเปน LB เอาบวก8ก่อนบวก8ก่อน มาครับคุณผู้ชม ไอ้จุ ขอเอาจริง ตะลิงปิงก็ไม่เปรี้ยว มาดิ อุ้ยเอาดีๆนะ อย่าใจเสียครับคนดูอย่าใจเสีย อย่าใจเสีย อย่าใจเสียอย่าใจเสีย ขอ CU บวก8ให้ได้เห็นก่อน ได้ไหม อ่ะ อ่ะฮะอือฮึ เออ คุณผู้ชมครับณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป นี่แหละคือของจริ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 งผมจะบอกให้ มาครับ6ถึง8 OVR 108คุณผู้ชมจ๋า ตั้งแต่ที่เราได้มาเป็นสตรีมเมอร์เกม FC Online ไม่มีวันไหนเลย ที่เราพูดได้เต็มปากว่าคุ้ม วันนี้แหละครับ Today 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 is คุ้มใบแรกโชว์ไปก่อน เป็นไง อ่ะฮึ ฮูโก้ซานเชส 7M บวก8ไปก่อนบวก8ไปก่อน ไม่ถูกสักตัว ทุกคนครับผมจะทำให้ความเงียบมันดังที่สุดดูนะครับ เจมิลเนอร์เหรอ4ใบลวดครับคุณผู้ชมจุได้ข่าวมาแล้วส่งซิกมาแบบเน้นๆ4ใบลวดผมจัดให้ครับนี่คือ4ใบลวดที่ดีที่สุด ในเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้24 EP ฮะ คุณผู้ชมครับ6ใบต่อจากนี้ไป จะสร้างชื่อเสียงให้ JujijA Gamer ได้ดังระเบิดระเบ้อ ออกไปสู่ทั่วเอเชีย ทั่วแอฟริกาทั่วอินเดีย และผู้คนในอินเดียที่ติดตามผมจะต้องร้องว้าวกับการ์ดใบนี้ครับ มีให้เห็น อะ ใครอ่ะ ถ้าเราตั้งจิตอธิษฐาน เราจะได้สิ่งนั้น ขอให้เจ้าของ ID เพื่อนเลิฟของผมลองนึกถึงตัวที่อยากได้ดูสิครับ และนี่คือตัวที่เพื่อนเลิฟผมอยากได้ครับคุณผู้ชม นี่คือตัวที่เพื่อนเลิฟผมอยากได้ครับ ฮะ เอ้าเพื่อนอยากได้ไอ้นี่เหรอ สาธุสาธุสาธุอามิตรพุทธอามิตรพุทธอามิตรพุทธขอ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงมาสถิตอยู่ณเมาส์ของข้าพเจ้า ได้เวลาเอาจริงแล้วขออนุญาตครับ จุ๊บมั่ว และนี่คือใบที่ลั่น โอ้โห โอ้ ใครอีกเนี่ย เซมาเซมาเซ มันอีโซซามันอาโซเซมันอีโซซามันอาโซเซ โซเซโซซา ขออัญเชิญนักเตะซียู ออกมาจุกรูหน่อยครับท่าน อ้าว อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวขอซียูเฮ้ย เนี่ย124คนเขาจะเติมตามเราเนี่ย มา เฮ้ย โอ้ คราวนี้ใครอีกอ่ะ โอ้โห ทีเผลอไป ทีเผลอไป ทำไมอ่ะมันกิจ24 EP หรอใครเนี่ย มาครับคุณผู้ชม การันตีบวก8 OVR 109มันจะไม่8ก็ไม่ได้แล้ว มันจะต้อง8มันต้องมีให้เห็น CU ลั่นลั่นขอแค่เป็น CU มาก่อน CU โปรตุเกส ST เฮ้ยใช่เปล่าวะ หรือเปล่า ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า C เอ้ย UT ใครอะ คานาวาโร เนต้า ไปกันต่อครับคนดู มันจะต้องมี CU ให้เห็น ไอ้ทศพลบ่เคยเห็น CU ไอ้ทศพลขอเห็น CU เน่ได้บ่ ขอญาต เห็น CU ต้องมีให้เห็น อ่ะ ใครอีกเนี่ย ตงหม่งเหมียวคือตงหม่งเหมียวคือ โอละลือโอละลือ ไป ซียู ใครชากิลี่หรอ เฮ้ยเพลงเจ้าแม่กวนอิมมันยกระดับเรานะ เพลงเจ้าแม่กวนอิมมันยกระดับนะ สาธุสาธุอามิตพุทธอามิตพุทธอามิตพุทธ ไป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 เพลงมันยกระดับเพลงมันยกระดับเฮ้ยตียูรัวๆเฮ้ย อูเจ้าคันเซโล เอาเพลงดังขึ้นอีกเหรอ เฮ้ยเพลงมันดีว่ะใครตัวเน็ตเพลงมาให้กูวะ ไปครับเพลงดีขนาดนี้ ไป CU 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 รัวๆ CU รัวๆ CU รัวๆโอ้โหอันนี้อะไรอ่ะโอ้โห ใครอ่ะ ใบสุดท้าย
เฮียนเว้
เฮ้ย
ย
ใคร donate อะไรมาอีกวะ
บอกแล้วรวย
เฮ้ยบอกแล้วรวยรวยจริงรวยจริงรวยจริง ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากนะขอบคุณมากครับ มา CU มาลูก CU ให้พ่อเห็นหน่อย CU ให้พ่อเห็นหน่อย เฮ้ยUT ว่ะ โอ้โหใคร คาเซมิโร่เอ้ยใครกองเต้ฟาบิโยโอ้โห มาครับคุณผู้ชม3ใบนี้ ขอลั่นๆนะครับ OVR 111 การันตี7ล้านล้านขึ้นไป คุณผู้ชมครับมีแค่4ปี มีแค่4ปีเท่านั้นมันจะไม่ออก24 EP ให้ผมเห็นเชื่อผมเถอะครับ มันจะเป็น CU ใครอยากเป็น CU ฉันละสิฉันละสิใครอยากเป็น CU ฉันละสิฉันละสิ อย่ากระตุก โอ้ย ไป ใครอะ หุยสวยอยู่นะไอตัวนี้นะณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ท่านจะได้พบกับแสงที่มันแยงตา ดีกว่าความโสภาที่มันแยงใจเฮ้ยอะไรครับเนี่ยไปเลย ลุย CU มา CU โปรตุเกสโอ้โห เราได้แล้วอ่ะ ตงหม่งเหมียวคือ ตงหม่งเหมียวคือ โอละลือ โอละลือ โอละลือจุกรูจุกรู ขอ CU ลั่นๆให้ได้เห็นหน่อยนะจ๊ะว่ามีอยู่จริง จุ๊บว่ะ มา CU โปรตุเกสเซนเตอร์แบ็กเฮ้ย ลูเบนดิอาร์ ลูเบนดิอาร์บวก8อ้าว คุณผู้ชมครับ3ใบเมื่อกี้เราทำผลงานได้ค่อนข้างสวยนะ เราทำผลงานได้ค่อนข้างสวย ใบนี้การันตี10ล้านล้านขึ้น คุณผู้ชมครับ10ล้านล้านขึ้นมีให้เห็น10ล้านล้านขึ้นและมันจะต้องเป็น CU ชูชัย CU ชูชัย CU ชูชัยหรือจะเป็น CU again CU ชูชัยครับ เอ้ย UT ว่ะ เฮ้ย ยอเรนเต้ ยอเรนเต้ UT เหรอ สาธุวะ ใบนี้ขอลั่นๆให้จุได้เห็นหน่อยเว้ย ให้ได้เห็นเป็นบุญตาหน่อยว่าพี่โดมันมีจริงวะ CR7 มันมีจริง CR7 มันมีจริง CR7 มันมีจริง ท่องเอาไว้ว่ามันมีจริง อย่ากระตุกที่ โอ้ย ใครอ่ะ ใครนี่ โอ้โห บูโน่ และนี่คือใบสุดท้าย ขอญาตร่ายพระคาถา ที่ทำให้จุโด่งดัง มะเนเซอซามะนาเซอเซมะเนเซอซามะนาเซอเซ เซอเซเซอซา และนี่คือความยิ่งใหญ่ของกิจ CU ไปครับ CU ฮะ ใครอะด็อกบาร์เหรอ ก็มาสรุปผลประกอบการนะครับคุณผู้ชมอันนี้ 40,000 นะครับ 40,000 ก็จะประกอบไปด้วยบูโน่แม่กิมเล้งนะครับบูโน่แม่กิมไลท์นะครับ1ตัวนะฮะตลาดว่างแบบสวยๆนะครับมาคอสยอเรนเต้ UT นะครับแล้วก็ CU ตัวนี้ครับคือดีดีเย่นะครับนี่คือดีดีเย่ CU นะครับเป็นน่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดใน CU ที่เราเปิดได้นะครับแล้วก็เจ้าคันเซโลนะครับ CU 2 ตัว นะครับแม่เจ้าร้าวทรงในนะฮะวอลเกอร์นะครับคายวอลเกอร์ นะครับโอ้โหเยอะอยู่อ่ะผมว่านะโอ้โห ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะ เฟี้ยวเอ้ยมีปาร์คด้วยเหรออ๋อปาร์คมีอยู่แล้วปะ นะครับ ก็นี่แหละครับนี่คือผลประกอบการที่ jujija เปิดได้นะครับอันนี้อาจจะเป็นตัวที่แบบเจ้าของ ID เปิดไว้แล้วนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องขอขอบคุณเต๋า CGG ด้วยนะครับที่ส่งมาให้ jujija เปิด นะครับขอบคุณมากครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ jujija ทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ